ที่นี่เรามีเด็กเสิร์ฟยืนคอยถือของนะครับ น้องๆ น้องๆลอตเตอรี่2ใบ ขอลอตเตอรี่2ใบ ไอ้ยางไม่ธรรมดานะนี่ มีเล่มทะเบียนจำหน่ายซะด้วย รู้มาจากไหนนี่แล้วหัวเนี่ยไปโดนอะไรมา
โอ๊ยร้อน
รองเท้าเป็นไงใส่เกงขาลอยไป
พี่หวาน
ไหนให้นางสารหน่อย
เอาไปเก็บดิ
จะเป็นแอดมินหรือจะเป็นเซลล์หรือจะเป็นแม่บ้านหรือจะเป็นคนขายพวงมาลัยเอาดีๆ
เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างเหรอ ไปดูดส้วมไปส้วมเต็มไป
ไม่เอาอ่ะไม่เอา มาถ่ายคลิปให้หนูเลย
เดี๋ยว
มาถ่ายคลิปให้หนู
พี่ก็ชื่ออะไร
พี่เขาชื่อพี่อนันต์จันทขำมา
นะ อันนันอันดา อันนั้นเอารู้ไปพูดเองไปพี่บอกให้
หนูไม่คุยกับ
ไม่อยากกระตังบุญยังไม่หางทาตะพาง
ถ่ายคลิปจะเลิกงานแล้วจะไปเคลียร์งาน
เอาจะกลับบ้านเหรอ เดี๋ยว พี่ถอดรองเท้าเอารองเท้าพี่ไปหน้าโชว์รูมริมถนน
ไม่หนูไม่เชื่อ ไม่
เฮ้ยด้วยฉลาดวะ
ไม่หนูไม่เชื่อ